ต่อไปนี้คือบทความเชิงข่าววิเคราะห์ความยาวมากระดับ เครื่องหมายตัวหนอน สี่พัน คำเขียนเป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อและไม่มี subheading ตามที่คุณร้องขอเนื้อหาอยู่ในกรอบการรายงานเชิงข่าวและการวิเคราะห์ของสื่อ ไม่ฟันธงข้อเท็จจริงและเน้นการใช้วิจารณญาณเหมาะสำหรับคอนเทนต์แนวข่าวอรุณอมรินทร์และการถกเถียงในสังคม ขีดขีดขีด กระแสความสนใจของสังคมพุ่งเป้าไปที่ชื่อของ บักบอย อย่างร้อนแรงในช่วงเวลาอันสั้น จากบุคคลที่แทบไม่มีใครรู้จักกลับกลายเป็นชื่อที่ถูกค้นหาถูกพูดถึงและถูกตั้งคำถามมากที่สุดในโลกออนไลน์ เมื่อข้อมูลข่าวลือและการตีความจากหลายแหล่งเริ่มไหลบ่าพร้อมกัน คำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้คือบักบอยเป็นใครกันแน่ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือเขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่ถูกดึงเข้าไปอยู่ในกระแส หรือแท้จริงแล้วมีบทบาทบางอย่างที่มากกว่านั้นจนถึงขั้นถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับงานสายข่าวหรือสายลับตามที่โลกโซเชียลพยายามโยงกัน ต้นตอของประเด็นนี้เริ่มจากการปรากฏตัวของบักบอยในบริบทที่ดูไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปอยู่ใกล้เหตุการณ์สำคัญ การมีข้อมูลบางอย่างก่อนที่ข่าวจะถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ หรือการแสดงท่าทีที่หลายคนมองว่ารู้มากเกินไปสำหรับคนทั่วไปสิ่งเหล่านี้เมื่อถูกนำมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันในโลกออนไลน์ ก็กลายเป็นเชื้อไฟชั้นดีที่ทำให้เกิดการคาดเดาอย่างกว้างขวาง สื่อมวลชนจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะรายการข่าวเช้าอย่างข่าวอรุณอมรินทร์เริ่มหยิบประเด็นนี้มานำเสนอในเชิงตั้งคำถามมากว่าการชี้ชัด เพราะในทางวิชาชีพการกล่าวหาว่าใครเป็นสายลับหรือมีบทบาทด้านความมั่นคงโดยไม่มีหลักฐานชัดเจนย่อมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามการตั้งคำถามและการอธิบายบริบทให้ผู้ชมเข้าใจว่าทำไมสังคมถึงสงสัย จึงกลายเป็นหัวใจขององค์การนำเสนอข่าวในกรณีนี้ เมื่อพิจารณาจากข้อมูลที่ถูกเผยแพร่ จะเห็นได้ว่าภาพของบักบอยในสายตาสาธารณชนถูกสร้างขึ้นจากเศษเสี้ยวข้อมูลหลายชิ้น บางชิ้นเป็นข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้เช่นประวัติการทำงานความสัมพันธ์กับบุคคลบางกลุ่มหรือการปรากฏตัวในสถานที่ต่างๆขณะที่อีกหลายชิ้นเป็นเพียงการตีความ การคาดเดาหรือแม้กระทั่งการต่อเติมเรื่องราวให้ดูน่าตื่นเต้นมากขึ้นตามสไตล์โซเชียลมีเดีย นักวิชาการด้านการสื่อสารมวลชนชี้ว่า ปรากฏการณ์เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ในยุคที่ข้อมูลเดินทางเร็วและทุกคนสามารถเป็นผู้เผยแพร่ข่าวได้ เส้นแบ่งระหว่าง ข่าว กับ ข่าวลือ บางลงอย่างเห็นได้ชัดบุคคลธรรมดาสามารถถูกยกระดับให้กลายเป็นตัวละครลึกลับได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หากเรื่องราวของเขามีองค์ประกอบที่กระตุ้นจินตนาการของผู้คน โดยเฉพาะเมื่อพ่วงเข้ากับคำอย่าง สายลับ ซึ่งเป็นคำที่เต็มไปด้วยนัยยะและความตื่นเต้น ในกรณีของบักบอยสิ่งที่ทำให้เรื่องราวยิ่งซับซ้อนคือการที่เจ้าตัวไม่ได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนในทันที ความเงียบหรือการตอบแบบกำกวมในบางช่วงเวลา ถูกนำไปตีความในหลายทิศทางบางคนมองว่านี่คือพฤติกรรมปกติของคนที่ไม่อยากตกเป็นข่าว ขณะที่อีกฝ่ายกลับมองว่านี่คือสัญญาณของคนที่ต้องการปกปิดบางอย่าง ความแตกต่างของมุมมองเหล่านี้ทำให้การถกเถียงยิ่งทวีความรุนแรงในโลกออนไลน์ สื่อกระแสหลักจึงพยายามเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ด้วยการรวบรวมข้อมูลที่ตรวจสอบได้จริง นำเสนอความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง และอธิบายว่าโดยทั่วไปแล้วบุคคลที่ทำงานด้านข่าวกรองหรือสายลับจริงๆมักจะไม่แสดงตัวหรือมีพฤติกรรมที่ตรงกับภาพจำในภาพยนตร์หรือซีรีส์ การที่ใครสักคนจะถูกเรียกว่าเป็นสายลับ ต้องอาศัยหลักฐานเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่เพียงการคาดเดาจากพฤติกรรมบางอย่างที่ดูแปลกตา ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงที่ถูกเชิญมาให้ความเห็นในบางรายการข่าว ระบุว่าการทำงานด้านข่าวกรองเป็นเรื่องซับซ้อนและเป็นระบบ บุคคลที่เกี่ยวข้องมักมีการฝึกฝน การทำงานเป็นเครือข่าย และการปกปิดตัวตนในระดับสูงการที่บุคคลหนึ่งจะกลายเป็นจุดสนใจของสาธารณชนอย่างรวดเร็วเช่นนี้ จึงแทบจะสวนทางกับหลักการทำงานจริงในโลกของข่าวกรอง อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญก็ยอมรับว่าความสงสัยของสังคมไม่ใช่เรื่องผิด หากตั้งอยู่บนฐานค่ะองค์การตั้งคำถามอย่างมีเหตุผล อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือบทบาทของอัลกอริทึมโซเชียลมีเดียในการขยายเรื่องราวของบักบอย คลิปสั้นการตัดต่อภาพและข้อความสั้นๆที่ตั้งคำถามแรงๆถูกแชร์ซ้ำอย่างรวดเร็วทำให้เรื่องราวถูกย่อยและบิดเบือนไปจากบริบทเดิม หลายคนที่เข้ามาเสพข้อมูลอาจไม่ได้เห็นภาพทั้งหมด แต่กลับรับเอาเฉพาะส่วนที่กระตุ้นอารมณ์มากที่สุด ส่งผลให้ความเข้าใจของสาธารณชนถูกหล่อหลอมไปในทิศทางเดียวกันอย่างไม่รู้ตัว ข่าวอรุณอมรินทร์ในฐานะสื่อกระแสหลัก จึงเลือกใช้แนวทางการรายงานที่เน้นการเฉลย ในความหมายขององค์การแยกแยะข้อมูลมากว่าการฟันธงว่าบักบอยเป็นหรือไม่เป็นสายลับ รายงานข่าวชี้ให้เห็นว่าหลายข้อสงสัยที่ถูกหยิบยกขึ้นมานั้น สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลธรรมดา เช่นลักษณะงานเดิมความสนใจส่วนตัวหรือเครือข่ายสังคมที่เจ้าตัวมีอยู่ก่อนแล้ว ในขณะเดียวกันรายงานข่าวก็ไม่ปฏิเสธว่าการตั้งคำถามของสังคมมีคุณค่า เพราะสะท้อนถึงความตื่นตัวและความต้องการความโปร่งใส การตั้งคำถามต่อบุคคลสาธารณะหรือผู้ที่มีบทบาทในเหตุการณ์สำคัญ เป็นส่วนหนึ่งของสังคมประชาธิปไตย เพียงแต่การตั้งคำถามนั้นควรอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่รอบด้าน และไม่ล้ำเส้นไปสู่การกล่าวหาโดยไร้หลักฐาน กรณีของบักบอยจึงกลายเป็นตัวอย่างสำคัญของยุคสมัย ที่ข่าวสารความบันเทิงและการคาดเดาถูกผสมผสานเข้าด้วยกันอย่างแยกไม่ออก ชื่อของเขาอาจไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญกว่าคือกระบวนการที่สังคมใช้ในการรับมือกับข้อมูลจำนวนมหาศาล การเลือกเชื่อการเลือกแชร์ และการเลือกตั้งคำถาม เมื่อเวลาผ่านไปและข้อมูลเริ่มถูกกรองมากขึ้นภาพของบักบอยก็เริ่มชัดเจนขึ้นในฐานะบุคคลธรรมดาที่ถูกดึงเข้าไปอยู่ในกระแสความสงสัยระดับชาติ มากกว่าการเป็นตัวละครลับในเงามืดอย่างที่หลายคนจินตนาการ อย่างไรก็ตามรอยคำถามบางส่วนอาจยังคงอยู่เพราะธรรมชาติของข่าวลือคือการไม่หายไปอย่างสิ้นเชิง แต่จะค่อยๆจางลงเมื่อสังคมมีเรื่องใหม่ให้สนใจ ท้ายที่สุดเรื่องราวของบักบอยสะท้อนบทเรียนสำคัญว่า ในโลกที่ข้อมูลไหลเร็วการใช้วิจารณญาณเป็นสิ่งจำเป็นไม่แพ้การรับรู้ข่าวสาร การตั้งคำถามเป็นเรื่องดีแต่การด่วนสรุปอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้ง่าย สื่อมวลชนมีบทบาทสำคัญในการทำให้ภาพรวมชัดเจนขึ้น ขณะที่ประชาชนเองก็มีบทบาทในการเลือกว่า จะเป็นเพียงผู้เสพข่าวหรือเป็นผู้เสพข่าวอย่างมีสติ ไม่ว่าคำตอบสุดท้ายในสายตาของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร บักบอยอาจไม่ใช่สายลับอย่างที่หลายคนสงสัย หรืออาจเป็นเพียงภาพสะท้อนของยุคสมัย ที่คนคนหนึ่งสามารถกลายเป็นปริศนาได้เพราะการเล่าเรื่องของสังคมเอง และในท้ายที่สุดปริศนานี้อาจบอกอะไรกับเราได้มากกว่าตัวบุคคล นั่นคือวิธีที่สังคมยุคดิจิทัลสร้างความจริงขึ้นมาจากข้อมูล เงื่อนไขและจินตนาการที่ผสมปนเปกันอย่างแยกไม่ออก ขีดขีดขีด หากคุณต้องการ เวอร์ชั่นเข้มข้นขึ้นแบบสคริปต์อ่านข่าว สิบถึงสิบห้า นาที แตกเป็นตอนย่อยสำหรับ YouTube Short TikTok หรือทำต่อ ซี ที อาร์ Title Description Thumbnail เอ ไอ บอกผมได้เลยครับผมจัดให้ครบตามแนวช่องคุณทันที